ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์คุณของมารดาบิดาคุณของครูบาอาจารย์ ขอความเจริญในธรรมแก่บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาแปลพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือเรื่อง กิ้งก่าแถบทอง วันนี้เดินทางมาถึงกันที่ สิบเอ็ดใกล้ที่จะจบแล้วทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีอยู่ สิบสาม ตอนนะตอนนี้เป็นตอนที่สิบเอ็ดความเดิมตอนที่สิบที่ผ่านมาก็คือพระราชาเมืองจักขินนครชื่อว่าพระราชาสังกตา เมื่อพระมเหสีสิ้นพระชนม์แล้วก็ความที่เป็นพระราชาชั่วร้ายนะไม่ประกอบคุณงามความดีที่ได้เป็นพระราชานั่นก็เพราะเป็นบุญเก่าล้วนๆนะ ทีนี้พระมเหสีสิ้นพระชนม์แล้วก็อยากจะได้พระธิดาปทุมมาไปเป็นพระมเหสีแทนนะก็เลยยกทัพ พากันมาจำนวนมากมาที่เมืองจำปาแล้วทีนี้ก็ทำราชสารส่งหนังสือไปถึงพระราชาเมืองจำปาว่าเรามาสู่ขอพระธิดาปทุมมา ให้ซะดีๆถ้าไม่ให้ทหารของเราพร้อมที่จะเข้าไปรบไป ตีเมืองของท่านนะอันนี้ความเดิมของตอนที่สิบมาถึงตอนที่สิบเอ็ดเมื่อทหารทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันพระราชาเมืองจำปาสั่งให้ทหารเปิดประตูเมืองแล้วเอาทหารเข้าไปรบ ปรากฏว่าทหารของพระราชาสังกตาที่มามาจากเมืองจักรินครมีจำนวนมากนะทำให้ยากที่จะต้านทานได้ทหารเมืองจำปานี่ก็มีน้อยน้ำน้อยก็ย่อมจะแพ้ไฟนะ แม่ทัพผู้ที่นำทหารไปรบก็เลยเอ๊เห็นอย่างนี้เราสู้ไม่ไหวแน่นะสู้ทหารของเราจะล้มตายจะหมดก็เลย ให้ถอยนะให้ถอยทัพถอยทัพเข้ากลับไปในประตูเมืองแล้วก็ปิดประตูเมืองไว้แล้วปรึกษากันว่า เราจะทำยังไงถ้าสู้กันอย่างนี้เราสู้ไม่ได้แน่นะ แพ้สงคราม มีทหารนายหนึ่งนึกขึ้นได้ว่าโอ้ บ้านเมืองเรามีของวิเศษอยู่นี่มีธนูวิเศษน่าจะสามารถที่จะเอาเอาชนะได้ เอาแล้วใครจะมายิงล่ะทีนี้ทหารของเราเนี่ยก็เหลือน้อยเราไม่มีใครที่มายกธนูขึ้นมาได้ ก็เลยไปกราบทูลพระราชาพระราชาก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยมันมีไอ้เจ้าหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้ากิ้งก่านั่นแหละที่เคยมาประลองยุทธกันที่หลายปีก่อนเนี่ยจำได้ไหมว่ามีคนที่ยกธนูขึ้นมายิงหน้าผาได้ยิงขึ้นมาเป็นไฟยิงขึ้นมาเป็นน้ำพระราชาจำได้ดีล่ะก็เลยให้ทหารไปตามเจ้ากิ้งก่าแถบทองมาทหารทั้งหลายพากันเดินทางไปไปรับเจ้ากิ้งก่าแถบทองมานี่ ตอนนี้นะ บ้านเมืองกำลังเดือดร้อนกำลังจะมีศึกมีสงครามนะพระราชาให้พวกเรามารับเจ้าเข้าไปเข้าเฝ้านะ เมื่อเจ้ากิ้งก่าแถบทองนี่ทหารมารับถึงที่แล้วก็ต้องไปไปเข้าเฝ้าพระราชา พระราชารับสั่งบอกว่าไอ้เจ้ากิ้งก่าเอ๋ยตอนนี้บ้านเมืองมีศึกเนี่ย ศัตรูมารุกรานถึงหน้าบ้านหน้าเมืองแล้วเนี่ยนะให้เจ้าน่ะไปไปเป็นหัวหน้าไปเป็นแม่ทัพเข้าไปออกไปสู้กับทหารที่เขามาท้ารบเนี่ยถ้าเจ้าทำได้นะนะถ้าเจ้าทำได้หมายถึงหมายความว่าชนะสงครามในคราวครั้งนี้เนี่ยเราจะยกเจ้าให้เป็นพระราชา พร้อมกับยกพระธิดาปทุมมาให้เป็นคู่ครองของเจ้าด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเดือดร้อนไม่รู้ทำไงแล้วนะ ก็มีเจ้าคนเดียวนี่แหละที่ยกธนูวิเศษคันนี้ขึ้นมายิงได้นะข้าจำได้เมื่อหลายปีก่อนนะพระราชาก็พูดอย่างนี้จากนั้นก็จัดขบวนทัพ นะ ไอ้เจ้ากิ้งก่าแถบทองนี่ขึ้นบนหลังช้างเลยเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่เลย เปิดประตูเมืองออกมา ทหารทั้งสองฝ่ายเข้าไปสู้กันยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มสมัยนั้นเขาไม่มีเครื่องยิงไม่เหมือนกับ อิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่รบกันอยู่ทุกวันนี้รบกันด้วยหัวจรวดแต่ว่าสมัยนั้นก็เป็นแต่แค่อาวุธที่มันเป็นของมีคมนะรบกันไปรบกันมาเอ้าเจ้ากิ้งก่าแถบทองด้วยโอ้ทหารของพระราชาเมืองสังคตามีเยอะเหลือเกินของเรามีน้อยอย่างนี้นี่ต้านไม่อยู่แน่นึกขึ้นได้หยิบธนูขึ้นมาปุ๊บใส่ เอาลูกธนูใส่เล่งแล้วจ้องไปที่พระราชาสังคตายิงไปโชว์ญาติโยมทั้งหลาย แม่นอย่างกับจับวางลูกธนูลูกศรปักเข้าที่คอของพระราชาสังคตาสิ้นพระชนบนหลังช้างร่วงลงมา ทหารของเจ้ากิ้งก่าแถบทองนี้ก็เอาเอามีดดาบไปตัดคอของพระราชาสังคตาแล้วก็โยนขึ้นฟ้ากองทัพของพระราชาสังคตาเห็นพระราชาของตัวเองโหคอขาดกระเด็นแล้วก็มีมีแต่หัวน่ะลอยอยู่บนท้องฟ้าน่ะอ้าปากเบิกตาโพลงน่ะเห็นแล้วก็ตกใจโอ้นี่พระราชาของเราไปซะแล้วนะในกติกาของการรบเพราะว่าถ้าแม่ทัพหรือผู้นำทหารในครั้งนั้นน่ะถ้าแพ้แล้วเนี่ย สงครามก็เป็นอันจบกันทหารทั้งหลายก็ยอมวางอาวุธ หัวหน้าของตัวเองไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีใครสั่งแล้วผู้คนทั้งหลายเห็นว่าโอ้แม่ทัพของตัวเองไม่มีแล้วก็เลยยอมนะ ยอมแพ้แล้วยอมแพ้สงครามแล้วแล้วก็เลยวางอาวุธแล้วก็นำพานดอกไม้ขอขมากับพระโพธิสัตว์ก็คือกิ้งก่าแถบทองว่าที่พวกเราทั้งหลายต้องเดินทางไกลมาเนี่ยก็เพราะว่า มันขัดไม่ได้คำสั่งของพระราชานะพระราชาให้มาก็ต้องมาถ้าไม่มาก็จะต้องมีโทษนะไม่ว่าจะสั่งให้ไปทำดีหรือสั่งให้ไปทำชั่วอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นคำสั่งของพระราชานะไม่มีใครสามารถที่จะขัดได้นะพวกเราทั้งหลายมาด้วยความจำยอมนะขออภัยนะที่ได้มาล่วงเกินนะ ถึงเมืองอย่างนี้ทีนี้ เจ้ากิ้งก่าแถบทองก็ยอมให้อภัยอ้าวตอนนี้สงครามมันจบแล้วท่านทั้งหลายก็กลับบ้านกลับเรือนของตัวเองแล้วกันนะลูกเมียคงคิดถึงแล้วแหละเดินทางมาไกลตั้งแปดเดือนนะระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆดังนั้นแล้วก็ ให้อภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ทหารทั้งหลายเข้าไปกราบทูลพระราชาเมืองจำปาว่าตอนนี้ กิ้งก่าแถบทองนำทัพ ออกไปสู้รบป้องกันบ้านเมืองได้ชัยชนะกลับมาโอ้โหพระราชาจำปาดีใจใหญ่เลยแล้วก็ประกาศบอกให้ทหารว่าเนี่ยอีกเจ็ดวันนับจากวันนี้เป็นต้นไปน่ะเราจะสถาปนาพระราชาพระองค์ใหม่คือเจ้ากิ้งก่าแถบทองเนี่ยยกให้เป็นพระราชาและ จะยกพระธิดาปทุมมาให้เป็นคู่ครองด้วยโอ้ประชาชนทั้งหลายได้ยินข่าวและดีใจกันใหญ่เลยโอ้พระราชาเป็นผู้มีบุญญาบารมีมากนี่สามารถต่อสู้กับข้าศึกศัตรูป้องกันบ้านเมืองได้นี่เป็นผู้มีความรู้มีความสามารถในฝั่งตรงกันข้ามพระธิดาปทุมมานะอยู่ในอาการเศร้าสลดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ๊เนี่ยเสด็จพ่อจะยกเราให้กับใครก็ไม่รู้เนี่ยได้ยินแต่ชื่อเนี่ยเจ้ากิ้งก่าแถบทองกิ้งก่าแถบทองหน้าตาเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ยจะรูปหล่อหรือเปล่าจะเหมือนดาราหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับนะเข้าไปหา พระบิดานะพระราชาจำปาว่า พ่อจะยกให้หนูจะยกหนูให้ใครเนี่ยตอนนี้หนูยังไม่เคยเห็นหน้ายังไม่เคยรู้จักไม่เคยคุยกันเลยเนี่ย ถ้าเป็นสำนวนภาษาไทยหรือว่าคลุมถุงชน <laughs> จับจับแต่งงานโดยไม่เห็นหน้าเนี่ย แล้วทีนี้พระราชาก็บอกว่านี่เจ้าลูกสาวเอ้ยนะไอ้เจ้ากิ้งก่าแถบทองตัวนี้นะมันมีความรู้มีความสามารถเขาเป็นคนดีนะมีความรู้มีความสามารถการจะดูคนให้ดูที่การกระทำคุณงามความดีทั้งหลายที่เขาทำมานี่ เขาทำอะไรบ้างพ่อจะเล่าให้ฟังพ่อพูดแบบคำสั่งแบบที่ว่าเป็นไปไม่ได้แทบจะเป็นไปไม่ได้บอกว่าให้เอาทองคำมาปูตั้งแต่หน้าบ้านมาถึงหน้าวังเขาก็ทำมาแล้วนะยิ่งตอนนี้เนี่ยสามารถเอาชนะข้าศึกศัตรูป้องกันบ้านเมืองได้อีกเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถหน้าตาคงไม่สำคัญหรอกบางคนหน้าตาดีแต่เป็นคนชั่วคนร้ายก็มีเยอะแยะมากไปเลยลูกเอ้ยนะพ่อพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในโลกของความเป็นจริงมนุษย์เราก็เหมือนกันอย่าดูแต่ที่หน้าตาบางคนหน้าตาดีนิสัยเลวบางคนหน้าตาขี้เหร่นิสัยดีก็มีเยอะแยะถมไปอันนี้ก็เป็นคำพูดของพระราชาที่พูดกับลูกสาวพระธิดาปทุมมาว่าเนี่ยอีกเจ็ดวันต่อจากนี้ไปเจ้าก็จะได้เป็นคู่ครองของพ่อหนุ่มคนนั้นนะตอนนี้พระราชาจำปายอมแล้วยอมทุกอย่างแล้วเพราะว่าสิ่งที่เจ้ากิ้งก่าแถบทองได้กระทำลงไปให้เห็นให้ประจักษ์ให้รู้แล้วว่าโอ้คนนี้มีบุญญาธิการมีความรู้มีความสามารถก็เป็นที่ยอมรับของพระราชาจำปาส่วนว่าพระธิดาปทุมมาจะรับได้หรือไม่ ให้ท่านทั้งหลายติดตามชมติดตามฟังกัน ในกันที่สิบสองในวันพระหน้าเป็นลำดับต่อไปวันนี้ก็ขออนุโมทนาทุกทุกท่าน ที่ได้ติดตามมาจนถึงกันที่สิบเอ็ดแล้วเหลืออีกสองกันจะเป็นกันที่ตอนจบนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอให้ท่านทั้งหลาย มีสุขภาพกายมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทุกท่านทุกคนทุกประการขอเจริญพร